สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผม Kamusari online เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่ม Saturn นะครับ อี เอ็กซ์ ด้วย rate ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม่งโคตรเกลือครับ rate นี้ การันตี สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผม ไปดูกันครับว่าผมจะได้ไหม ก่อนการันตีหรือเปล่า มาครับ roll แรก โอ้โห ทรงนี้ก็เรียบร้อยดีครับ ถ้า roll ไหนเกลือผมก็จะเปิดเร็วๆนะ ไม่ก็ skip ไปเลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ roll ที่สองมา สำหรับรหัสนี้ก็เป็นรหัสที่ผมดองเองนะ ตั้งแต่ต้นปีอะ ส่งได้บอกเลย มาแน่ ธงทอง สามสองไหม นานแหละ สามสอง ขอผู้ทอง ไอ้เหี้ย โอ้ขาวเฉย โล ใช่ไหม นามะ ซอสเซจคาราเมล กรอบโอเค้ก อย่างเงี้ยหลุดเลทอีก ต่อไป ฟึบ จะมาก่อนการันตีไหมเนาะ สามคน ของทอง ปึ๊บ ธงแดง มีสิทธิ์อยู่นะครับ ถ้าสามสอง สามสอง ธงกลุ่มไม่ก็ธงทอง ธงแดง ไม่น่าจะได้มั้งครับ ดูไปก่อนครับ ชืบ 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 ไม่ใช่สายโล่ข้ามนะ บอกเลย ชืบ โอ้ สายโล่ซะด้วย แพทเทิร์นเนี่ยแหละบอกเลยช็อตเนี้ย จัดมาเฉยใช่จัดปะ ใช่ด้วย อุตส่าห์ดองมันปีไปเปิดกราฟไปก่อน ชวบ สคิป ไม่ได้เลยทีเผลอ ได้แครอทมาตัวนึง อย่างน้อยแครอทขาวก็ดีนะ ไม่ใช่แครอทเขียว ธงทอง อืม ยี่สิบเจ็ด มีลุ้นอยู่ไหมอะ สคิปแม่งไม่ได้อะไรเลย จาบา โคตรแสนจะเกลือแล้ว เริ่มต้นประมาณ สามพันสอง ดูนี่จะเหลือเท่าไหร่ ชืบ ชืบ ธงดำจบแล้ว ภูทอง ไม่น่ามีสิทธิ์ครับถ้าธงดำยากมากครับ ธงดำที่จะออก สุดๆครับ สายวิ่งกูข้ามเลย สำหรับรหัสนี้ก็เป็นรหัสใหม่นะครับ ผมดองอย่างเดียว ก็เอาไปเปิดกาชาแก้เบื่อครับ อื้อหือ ดูทรงน่าจะได้ร้อนมากกว่าเบื่อแล้วช็อตเนี้ย ถ้าได้ อี เอ็กซ์ เยอะๆก็น่าจะปั้นเก็บไว้เป็นรหัสรองเล่นครับ พอเราเล่นหลายรหัสเราได้ดองเพจได้สุ่มตัวละครเยอะครับ มาโอ้โห ภาพติดตาภาพเดิม สองตัวสายโล่ใครวะเนี่ยหมัดสกิปแม่งโล่ จินเบ โพเค้กปะ เกลือจริงๆเลย เกมนี้ ดราก้อนบอลเลเจนด์สามัดก็มาใหม่เปิดไป สามสี่ พันก็ไม่ได้ แต่จะเชื่อจริงขนาดเรทดีกว่านี้นะเนี่ย ปึง ปึงทงทองนั่นแหละสามสองเปล่า สิบสี่ไม่ก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ภูทองมีสิทธิ์ เออนั่นแหละ ชวบ ชวบมา นิกะไหมนิกะไหม โล โหคีเนมอน มาทำใหม่ไม่ใช่โลสกิปนะ ไปสกิปเลย โลเวฟบอกเลยไม่มีเบื่อไม่มีท้อ ของทอง ทองทองสามสองไหม สิบสี่ไปเลยภูทองมีลุ้น โอ้โห มาทำไมควีน ไป โลเวฟเพิ่งสเต็ปสาม เพิ่งโลที่สามโลเทที่สามอย่าเพิ่งกลัว ชื่อภูแดงไม่น่ามีอะไร น้ำหมากกูสคิปเลยแล้วกัน เกลือมากเลยครับนี่ไปสี่ห้าร้อยแล้วมั้งครับเนี่ย เกลือชิบหายวายป่วง รหัสหลักก็ตอนนี้ก็เริ่มดองเพชรแล้วนะครับเอาไปเปิด ครบรอบปีหน้า ผมว่ามันน่าจะไฮกว่านี้ ภูแดง จากที่ไปลองเล่นมาก็ อืมนิกะผมว่าก็ สู้ได้นะแต่โดน Saturn แก้ได้ง่ายมาก ไปครับลุยครับช็อตนี้ สามสอง ภูทองคือจบ ภูขาวเฉย แต่ความเห็นส่วนตัวคิดว่า Saturn โหดมากครับโหดจริงๆย้ายธงได้กันธงดีแต่จากที่ไปเล่นมาเจอเวลร้อยเวลเก้าสิบใน S บวกก็ ถามว่าเก่งไหมมันแล้วแต่คนเล่นนะจริงๆแต่ผมว่าคนเล่นเป็นมันเก่งมากครับตัวนี้คนมีติด ไอ ดี ไว้เลยนะแต่เสียดายที่เพชรรหัสหลักผมไม่มีแล้ว เปิดไว้สักเก้าสิบก็ได้ครับตัวมันโกงครับ แต่คิสรุว่าคิสรุฆ่าได้ไหมก็ ผมว่าก็ จากที่เห็นก็ฆ่ามันยากมากอยู่นะครับแต่แชงนี่ไปลองมาแล้ว แล้วแต่จังหวะจริงๆครับแชง ปาดมันตายไหมก็ตายนะผมว่า ไปครับช็อตนี้เลย ถามว่าแชงเขียวกลับมาเล่นได้ไหมก็ ยากครับผม ยากเดี๋ยวไว้ว่างๆทำคลิปให้ดูครับแชงเขียวในยุคของ Saturn นะครับ Honesty Impact มาทำไมวะเกลือชิบเป่งเลย ลุยลุยลุยส่วนตัวเชียร์เปิดนะตัวนี้ <laughs> แม่งโกงชิบหายเลย ลุยครับลุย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  เฮ้ยช็อปเปอร์เอาช็อปเปอร์ขาวมาก็ดีนะโหชิบเป่งเลยตัวนั้นเนี่ย มา สเต็ปเดิมเลยธงดำข้ามเลยครับไม่มีอะไรแน่นอน โอกาสที่มันจะมีอะไรด้วยยาก ไปลุยครับ ธงทอง อือหือข้างไม่มีอะไรเลย ไม่มีกลุ่มด้วยแบบนี้ก็เรียบร้อย ผมว่าคนที่ใช้เพชรหมดกับนิกาแล้วก็ ไปรอครบรอบดีกว่าครับ ผมว่าตัวนั้นก็น่าจะไฮป์อยู่เหมือนกัน แต่ผมก็ไม่ได้ถนัดดองเพชรอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นผมการดองเพชรก็จะดองแยกรหัสไปเลยเพราะว่ามัน ถ้าดองไม่รหัสเดียวกันผมว่ามันเผื่อใช้ครับอันนี้แล้วแต่ส่วนตัวนะส่วนผมมาเล่นสามรหัส อีกรหัสหนึ่งก็กดนิกะหมดโตไปแล้วโอ้โห แล้วเปิดได้ ไอ ดี หลักตอนประมาณ สามสี่ร้อย เพชร ไปเลยครับ รหัสหลักก็จำใจให้เปิดนะเอารหัสรองเปิดเล่นดีกว่า ไปโล อะไรเนี่ยคนยักษ์ดำโลได้อยู่ ลุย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  สามสองหรือเปล่าสามสองภูทองคือจบ ภูขาวอีกแล้วภูแดงก็ได้อย่างน้อยได้ลุ้นหน่อยนิกาก็มาภูแดงนะจ๊ะ ไปเลยครับ อย่าท้อครับผม ภูทองมาแหละแต่ตัวเดียว โลมีสิทธิ์อยู่ ใครเนี่ยโอ้โหมาทำไม หมดยุคของแกไปนานแล้ว ผมคิดว่าตัว อี เอ็กซ์ ตัวต่อไปที่วนมาน่าจะเป็นหมัดนะที่แก้ทาง Saturn ได้ อาจจะเป็น Saturn วาร์ปไปไหนก็วาร์ปไล่ตามไปคิวก็ได้นะแต่ว่ายากครับสายหมัดวาร์ปเนี่ย ไปครับเลยโอ้โหแจ็คมาทำไมเนี่ยโอ้โห กำลังอารมณ์ดีๆอยู่หมดอารมณ์คุยเฉย ไปลุยครับ ไม่ท้อไม่ถอยเพชรไม่หมดไม่เลิกครับ ผมจะบอกว่าถ้าผมเปิดได้สักตัวหนึ่งผมคือผมเลิกกันนะ รหัสนี้ก็น่าจะดองไว้ครับ เผื่อบางทีรหัสหลักครบรอบไม่ทัน ดองไม่ทัน แต่ Saturn ก็ผมว่าตัวมันคุ้มราคานะครับ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ไปครับลุย จะได้หรือเปล่าภูทอง อย่างนั้นแหละ สกิป ฮึบ ชินนามอนมาเนี่ย โอ้โห ไอหัวล้าน ไปเลยหมดอารมณ์เลยโห ไม่มีอารมณ์เลย แต่ส่วนตัวก็ว่า มิกะก็สู้ Saturn ได้ แต่ว่า ในบริบทที่ เราเป็นคนยักษ์นะครับ หมัดเดียวก็เอามันลงนะครับ ซับเท่าๆกันเอามันลงนะครับ หมัดเดียวเนี่ย Saturn ก็มีหงายนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่มันมีหลายชีวิตด้วย แต่ผมไม่ได้อ่านแท็กมัน บางทีผมใช้แชงคาโมซารีเนี่ยปาดไปทีเดียวทั้งที่เกรดเต็มมันก็ร่วงนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน แชงคามุก็ ถามว่ากลับมาเล่นได้ไหมก็ ก็ยังยากอยู่ดี เพราะยังเจอ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มจะเห็นคิซารุมากขึ้นนะครับ ไปลุยลูฟี่ ไม่แน่นะครับ รหัสนี้ถ้าคิซารุรีรันอาจจะกดต่อนะครับ อาจจะเพชรหมดไอดีเลยก็ได้ อาจจะไม่ทันครบรอบปีหน้าก็ได้ แดงสองวะ ช็อตนี้ อะไรเนี่ย เลลี่ โรบินจอง ลุยครับ โอ้ย ทองทองไหม แดง ภูทองหรือเปล่า นานแล้ว แต่ธงข้างในเป็นแดงนี่ไม่เป็นทองเฉย ว่าปูรูกับปูโน่ เฮ้ย ปูโน่มาก็ดี ยังเล่นได้อยู่ ตัวเนียนประจำเมตาบูโน่ ถามว่าเจอ Saturn แล้วดึงธงหลอนไหม ผมบอกเลยว่าหลอนมากๆครับ จ้องหามันใน map แบบ มันมุดลงเรากด dodge เลยครับ วิธีแก้มันมีแค่นี้ ไปครับ ลุยต่อ เมื่อกี้หัวร้อนเผลอกดออกไป เกลือมากเลยครับ สามพันสองแล้วเนี่ย ผมเตรียมมา โรยครับ โรย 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 ฮึบ สกิปปุ๊บปั๊บ อืม ต่อครับ ต่อ ต่อ โรยครับ ลูฟี่ สามสอง ภูทองหรือเปล่า นานแหละ ฮึบ ตัวอะไร สายวิ่งข้าม สายโล่ มาเลย Saturn ช็อตนี้แหละ ฉันเลือกนายคูซัน หุย เอาโคบี้เหรอ เอาคูซันดีกว่า สุ่มได้จนหลอนแล้วคูซัน มาลุย อืม โลนี้ไม่มีทรงเลย ลุยครับ เกลือเหมือนกันเลย เกลือเหมือนดราก้อนบอลเลย ดราก้อนบอลหมดไปหมื่นสองหมื่นสามแม่งไม่ได้ จะเชื่อจริงๆเกมค่ายบันไดเนี่ยลุยครับ ไม่ยอมไม่ท้อ ไอ้ทรงนี้เคยได้โอเด้งนะ ภูทองหน่อย น่าแหละ อืม แต่ทรงนี้เหมือน โอ้โห สายหมัด อุลติ สกิป ไม่มีอะไรเลย โอ้ เกมดี เกมดี เกมดีมาก ผมจะสอนมันยากจริงๆครับ ฟืบ ฟืบ ดำ ภูทอง ไม่ทอง สกิปบุ๊บบับเลยอย่างนี้ ไปครับเลย ไม่ยอมไม่ท้อ นี่ได้ได้โรบินสักตัวแล้วนะเนี่ย โรยครับทอง ทอง ทองอีกแล้ว สามสองหรือเปล่า สามสองด้วย ภูทองคือจบนะจ๊ะ ภูทองคือจบ นั่นแหละภูทอง อ้าว ข้างในไม่ทอง เฮ้ย ไม่แน่ ไม่แน่ มังโก้มา คูซานอีกแล้ว ตัวนี้แหละ Saturn แน่นอน อะไรของมึงวะเนี่ย สายโล่ ฟืบ ใครวะ คิดอย่างนั้นเลย คิดเลยอะ ไปครับเลย ฮึบ โอ้โห โอ้ขาวอย่างนี้ ก็สคริปต์สิครับรออะไร เพชรจะพอกิสรุไหมเนี่ย อันนี้ดองตั้งนานนะครับเนี่ย ปีกว่าๆแล้ว ปีนึงได้แล้วมั้ง สุ่มเล่นไปนิดเดียวเอง ฮึบโล ใครเนี่ย คาริบูเหรอ ตามคาดครับ คาริบู ไปครับ โอเค สามคนทอง ทอง ทอง สามสองหรือเปล่า ยี่สิบเจ็ด ทองก็มีสิทธิ์แดง โอ้โห เดี๋ยวจะเชื่อ ปึ๊บ ใครเนี่ย เนปจูน หืม ลุยครับ ลุยเรื่อยๆ ช็อกไปแป๊บ ไป โอ้โห สถานการณ์โอเด้งหรือเปล่า ไม่ใช่ สามสองมีลุ้นนะ แต่ยี่สิบเจ็ดไม่ไม่ยากแล้ว ลุยแบบต่อเนื่อง คาตากุริสุดโหดนะครับ ชายผู้ไม่เคยหันหลังให้พื้น โอ้โห ทางนี้สกิปได้ไหมเนี่ย อื้อหือ อุ้ย เปลี่ยนวะ บรูคอย่างนั้นเหรอ คนสุ่มก็ท้อเป็นนะครับเนี่ย สุ่มจนท้อมันคืออย่างนี้นี่เอง ลุยครับ ทอง ทองไหม แดงโหด ทองยังพอได้ลุ้น แดงนี่จบเลย ใครเนี่ย ซาโบะ ลุยครับ ทองไหม สามสอง เอ้ย ได้ลุ้นอยู่ ได้ลุ้นอยู่ ขาวพอเลย ขาวนี่พอเลยบอกเลย ช้ำจากดราก้อนบอลเลเจนด์มาแล้ว อย่ามาช้ำกับพี่นะ ทอง ทอง แดง ดึง แดง จบครับผม ชื่อ อาจจะมีอะไรก็ได้หรือเปล่า ใครเนี่ย โอ้โห หมาตัวเดิม กับแจ็คอีกแล้ว คู่เดิมเลยปะเนี่ย แม่ง สงสัยตบตีด้วยกันบ่อย มาครับ ทอง ทองไหม นั่นแหละ คูทองคือจบ คูทองคือจบ ข้างในทองไหม ข้างในทองนั่นเลยครับ มาแล้วครับ Saturn ยินดีต้อนรับสู่ ไอ ดี นะครับ Saturn อาจจะไม่ได้เล่นเท่าไหร่นะครับผม แต่ตัวมันโกงมาก ได้มาแล้วครับสำหรับ Saturn ของเรานะครับผม อืม มีหนึ่งในสกิลบัฟ เปลี่ยนเป็นตัวน่าจะดีมาก อย่างน้อยก็ไม่เหมือน Dragon Ball Legends เว้ย ผมหมดไป สองพัน กว่าเพชรนะเนี่ย สองพัน นิดๆ อืม บัตรมีเท่าไหร่ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บัตรสี่สิบห้าใบ บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกัน